ราคาขงเพง่งๆนะลูกนั่งนะสี่ห้าแสนกีบเอาเอามามาน,น,าน,น,นามาเนาะย่านบอยย่านอันผู้บ่าวมาแอนบอนะเอามามาเฝ้าโอสสบายดียามเช้าทุกคนยังบัวธนาเข้าป่าทุกคนเลยย่าข้าไว้คาการอยู่ทุกคนเและโซงนี้ก็ทีมงานเาเกี่ยวเข้า,ขา,ขาทุกคน มันรรมดาที o, ่ชนน้ำบดโอ้กใบยาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวดอกเออเกี่ยวข้าวบ่เฮ็ดกินยังอันนี้กินปลากินปลาดิออกกำลังสีต้มเนาะหน้าเจ้าบี่นาะเออเกี่ยวข้าวดอกเนาะโอ้คักอะไคกเจ้าเนาะปลากวางคักเลย เกลียวข้าวเม่าไปเลยเกี่ยวข้าวอันนั้นเกี่ยวข้าวโตข้าวปนนี่มันปนมันปนกันเนาะดำปนโอ้โซ่ที่อันดำเชื่อปูจักมันปนเนาะมันปนนกันเลยข้าเข้าอันเข้าวซุกก็ข้าบวปุกมันปนกันออืไปหน้าบ่ โอ้เกี่ยวข้าวเนาะแล,และเออเอา<ะ>ไปปลูกปุกปุกปุกไปตอไปตู้เออบ้านนี่เป็นชุดข้าบรูทุกคนเลยฝนจะเอื่คือกันกับข้าได้บางยางนะบางยางกับบุกขื้นนะทุกคนเลยเอ้าที่เจ้าก็ไปหน้าบ่กเออเกี่ยวข้าวเนาะเออเกี่ยวเข้า,วเ,าเวเลย โอ้ยูบานจะมีคนอยู่หรือบอละไใครเจ้าไปหน้ามาเลยทุกคนเนียได้มาาป่านะได้สองหกโตสองหกโตโอ้เสตุ้มเนาะเซยังไงเซเซเซมอกได้ปลานะอ๋ออันนี้ปลายังไงนะหน้าปลานนะโอ้เสีโตฮะโตปลานจใส่บอป่ายัง นี่เลยอะอาจจะกลางแ<ม>น่นเออบ้านชิตโตเอิญยังไงอีกอย่างอันนี้บอกตุ้มคือกันตุม้มกันเนาะแน่น,<ม>นโอ้ได้ป่าใวยเนาะใส่เมื่อวานนี้บ้อนี้ไปยามเมาแน่นโอ้ขอทาขอท้าอ้าวไปพลุไปใส่ตุ้มเอาป่าเลยไปใส่บ้านนี้น<ม>นออบ้อน,น,นี้ก็ไปยามเอาได้พุลาโตบ้านบ้านก็เจ้ากันคือบ้านเฮ้าได้ตัวเนาะ เป็นเฮิร์นงบุทไธหเลยเป็นส้นพบรูเลยเไปหน้าบเอไอไปเกี่ยวเข้าเนาะยังเเ <c oughs> มือเนาะยังตือมือเส้ามาขอไปหน้านะเลยอันนี้อุ้มหมาพร้อมนะเออนะ ไปใช่เหรอไปใช่ไปหน้าบอฮออ้เจ้า <c ười> ไปหน้าตื่นสามาไปหน้าบ่ไม่ละ ต้นอันนี้นะตกพึ่งนี่งามนี่เนะาะใครจะเอามาตะป้าเลยคนแล้วมาปลูกไว้ที่ต้นมะยมเลยบอกอันนี้เป็ดเลมงามเลยนะจะมาตะป้าบ่มาแต่ป้ามามานันะีาเนาะราคาแพงเลยโลหนึ่งสามพัน 4, เดี๋ยวนี้นะนี่บวกเป็ดเลมดอกมไม่สีนะสีเหลืองเนาะด ตัวนั้นเขาแค่ตัวนั้นอ๋อตัวนั้นตัวนั้นบ่เข็นเออเห็นเห็นอยู่ได้ไปป้านะโลดได้ตัวนี้ใช่แฉน้ายแฉนฟไปตัวนี้เนาะแฉนพุ่นตะตีอ๋อแต่มันออกกันบิ๊กข้าไปเฮ็ดยังเนาะเข้าไปเลี้ยงบ่เนาะขัาไปปลูกไปเลี้ยงตัวนี้มาตัวนี้น้อยเนาะเป็นบ่อืมวันนี้เนาะมันเหลือปุ๊บแล้วเขาบอกเอาแล้วะวันนี้เนาะ งามได้ตักน้ำบ่ทำตักน้ำน้ำกินบ่หรลอน้ำใสน้ำใสเกจาก็มีรถไถสองขั้นให้เราเลยรถไถธรรมดาแต่ก็เจ้าใส ถือว่าบ้านแถวนี้เขาเจ้าอันาเห็ดหน้าได้ทุกคนเลยเขาบ,บริเทศไทยได้เขามีแต่สวนถือว่าโอเคอยู่นะบ้านนี้มีไฟฟ้าไซ้แล้วก็มีสัญญาณเห็ดอีวไดะบ้านนี้ไดอ๋อน้ำไซสอยู่เอาอยู่นี่เนาะเออโดยด,ดียวเข้าไปเบิร์ตทุกคนเลย โวิเชั่นกเป็นโ้องการเลยนะสาภาพเออรอรบอ้วเป็นเห็ดอันนั้นไว้เนาะยันอันงูนเข้าไปยันหมูเข้าไปเป็นเห็ดค้างไว้ดดิเรียบร้อยวันนี้ โอ้เบิ้ลห้าสีบห้าสีิบอันนั้นให้เบิ้ลอ๋อโยกง่ายอยู่นด้นี่เออเดี๋ยวออกกําลังกายพร้อมตัวเสาทุกคนเลยนี่คือสิเมนต์กระเจ้าสักหลงเลิกเติมนะนี่แถวๆนี้ปิดต้นสร้างโครงการมูลนิธิเขตเขตเลนะ

เขาครับเบนนี้ได้ซอยเมย์ซอยโฟแล้วปุ๊บเมื่อปุ๊บนี่เขาก็เพิ่นไปเกี่ยวเข้าแล้เนี่อันนี้เลยทุกคนที่ว่าราคาแพงๆนะลูกนึงนะสี่ห้าแสนกีบนะนี่ตัวนี้นี่ราคาแพงตัวนี้นี่ตัวนี้นี่ักลำเทียนนี่ยตัวนี้นี่ลำเทียนตัวนี้บักสี่เหลี่ยมตัวนี้นี่ตัวนี้ก็สี่เหลี่ยมตัวนั้นแปดเหลี่ยมตัวทึงเป็นเหลี่ยมนี่ราคาจะแตกต่างกัน ตอนนี้โล,ล่ละสามสิบมกหรือโล่ห้าสนะินนบาบาทนะตัวน,นั้นโล่หนึ่งประมาณสี่สิบบาทสามสิบไบาทนะตัวนี้ตัวอันแปะเหลี่ยมนี่ปเป้าชามัดไว้เข้ามาตะป้าเลยเบิ้งรถไถก็เจ้าทุกคนฮะ เรา่ากกยเพื่อนนะนีะนกคักเลย n h าพพูดเลยนะ,ยามมานะุงงงามงามงามแถ่น,น,นี้ไปหันมานี่นี้มีแต่สายเรา่ายนะทุกคน <Hey. S 2> สบา,ายดีบอลเาลาเพชรบอกเฟ้นบอกบอลเลาอันนี้นี่เป็นเหลาเก่าของเจ้าด้ยที่ขอเจ้าเฮ็ดบปนนี้นี่เขออาจะหนูขึ้นทุกคนเลยนี่เขออาจะหนูขึ้นกี่เข้าเขาแล้วเขาเชเิดไปนี่เอาสักสี่ไปโอ้กไปก่อนพอหนูมีเล็บเด็มันเกาะไม่ได้มาหนิมันก็ไไนนนกตกเวลามันขึ้นเฟ็นเป็นมือกุศลเลย รถไทยกับเจ้านี้ม็อคระดับ5้าเมตรนะถงรถนะเอาไว้ลากโดยเฉพาะเลยแก่มันต้นแก่ฮันแกนี่นี่มันถือว่ารถนี่ถือว่าโอเคเลยนะใส่ขักอันนี้น้ำกินบ่น้ำกินบ่ โอตู้งไว้นอโอ้คักเล้วมันนี่เฉยขักไว้ทุกอ,นนอ,นนอันนี้ชักลิรนี่นะไมแม่บอกพันเลยพุ้น,น่น,น<อ>นะเออตู้งไว้กิน,อน,น,น,อกนฮอดย่ำย่ำเลี้ยงนฮอดฮออตปะ นี่ไม่รุนด็กแตายันมีเนาะมีมีเนาะแต่ยันเล็เนาะอันนี้ไปใช้อันนี่ไปเกี่ยวข้าวอ๋อเดเกี่ยวข้าวเดข้อหลักคักมกรถถเจ้านี่พิลึกดีเนาะออ๋ตัวเนาะ ขักเลยองรถทู่เจ้าเนาะเ h à เลยอันนั้นบ่เห็ดมันต้องมันเกาบ่ต้อเข้าโอ้ต้อเขา้าเกี่ยวแล้วก็มัด,ด้ดยเนาะไงดีไปคัางตัวเฟืองไว้เออไม่บด้ขึ้นป่าบ่าเออรถเจ้าวันนีก้กับ แข่งง่ายดิเนาะก็จะเฮ็ดชงรถเนาะแถวนี้เนาะปมันทุกได้จากต้นต้นฝ้ายเนาะโอ้นี่อิท็อกก็สามารถบรรทุกท <c oughs> ี่ต้นฝ้ายยาวเลยทุกมันมันห้าเมตรนะความยาว หลนดมาปุ๊บแล้วเขาเคอยไปหน้าทุกคนเด็กอันนี้มันขอกควายกเจ้าทุกคนควายกับ่อ้ชวายอยู่น,นี่อันนี้คือซีเมนต์นัน ห้องถ่ายนะก็ษตรปนีบุรีนะทุกคนประมาณนี้นะทุกคนอันนี้อันน่ะค่อยถ่ายให้เบิง่งแบบคร่าวๆนะเจ้าลายเลยไหมข้าวต้งน้ำว้กิดน,น,นี่ทุกคนสังเกตนะเขาเข้านะเขาเจ้าวนะบุรีใส่ปุ๋ยด้ เอาขจานะพอวันน้ำที่กลางบ้านมันมันไหลลงพุนเลยและเฮ็ดใ้เข้านี่ดีจุจุโพดพอดใเข้ากว่เจาได้จุดดีโพดล้มนันเอข้อเสียก็คือไกล้ข้าไปกินเนบ้าน้ขาจะมีเฮ็ดโถวไว้เดิสอนตั้งแต่เข้านี่แหละไม่ใช่ปุ๋ยแต่งาม ไปหน้าบ่าเออตื่นมาแล้วเขากไปหน้านะไปเกี่ยวเข้าสูงเกี่ยวขอดออยู่โซนบทดีๆอย่างนึงนะทุกคนเด้เขา้าเฮิร์มไปต้องเสาเข้าไปต้องซื้ออันกินหาจากธรรมชาตินี่มันมีเงินกะมีความสุขได้ทุกคนเด้อันนี้อันนี้นี่มากมากกระบอกนะทุกคน,นมกีกระบอกที่มันออกจากปากงูหันเพิ่นเอาไว้แล้วก็พากินนี่ มันเนี่ยนี่นน <Gerilim> อ๋อเราไหลไกลใช่ไหมอันเดี๋ยวนี่ข้อเสียของหน้าตีนบาน้านไหลใกล้บ่ไหลใกล้บ่ใกล้มันลงไปกินข้าวเนาะเออนี่แต่ไหลใก่แล้วสอนแต่เข้าดีเนาะโอ้ยดีมันใช่เอืมนี่ข้าวงามเนี่ย นั่นติดบ้านดิเด็กเข้าทางพี่ก,ไก็ได้ไดิดดดดอือ <laughs> ใกล้ลนะูกเบกินเด็ดๆทันแม่นบอกแม่นบอกขนาดน่ะเด็กไร่บอกเด็กไร่ในแม่ช้เออเนาะเออข้อดีก็มีข้อเสียลายเนาะข้อดีคือข้าวดีบ่ต <laughs> ้องใช้ปุ๋ย <laughs> ขอ้อ,ขอ, <laughs> ขอเสียคือใกล้ น,น่าเจ้บบาบา่เคยบ่เคยใช้ปุ๋ยเนา,านะบ่เออฟุปปป่นธรรมชาติเนาะเอออืสิบปีแล้วบ่ใช้ปุ๋ยอันนี้นี่คือสมเมสียงนล่าป่าเสียงเสียงดังป๊อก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 ปอกฝนฝนฟักอันป่าฟักสวนควรัวเราอยู่ถึงมีขี้มีผักบัวมีอย่างพร้อมเลยนี่ มันชวนเอ็ดซี่เอ็ดซี่โอ้ไปไหทันเมื่อโอ้มีแต่เฮ้ยไม่รุ่นมันเถื่อนนี่บูรณะแปลงไหนบ่โตบูรณะแปลงไหนบ่เออนี่เนาะน้ำมันลิตรอะไรพี่น้ำมันกระ๊าซลิตรอะไรพี่ ไรเลือดโบนชื่อนี่ฮะห้าสิบผ่านนี่ห้าสิบพันเหมือนเออส่งลิตรไปปลายเนาะห้าสิบพันอันนี้ลินบ่รอลินไปป่านไหมป่านไหมเกี่ยวเข่าเลยอยังเนาะไปใช่เออเบิ้งอันนี้นะบ้านจะเอื้อนยังอันนนี้ะตุ้มตุ้มก้องบ่เออตุ้มก้องเออเอื้อนคือกันเนาะเออใช้ป่านะ มอมีแลลูกโอ้โปานลงป่าปทะานร่งบออย่างจะผู้ชานี่ไ่ใช่เนาะคนมาตกมันมีป่ามันบืนเนาน่าตะนยตื่อนี่มาช่วยครจเตือนแล้วลูกเราจะเตือนแล้วแก๊กๆๆๆๆลยอ้านนี่ห้างจากเมืองลาีสแขวงสวนรณเกตนชินทเลเก่าประมาณบางสาวกิโลนะมานมานนี้นเด้นี่เป็นน้ำสร้างโครการทุกคน ือชิมยังใส่ได้อยู่เลยบ้านหนองผือนี่นะมันวะบ้านหนองผืออ,อ๋ออ,อยู่ดีสบายอยู่ดีสบายบู๊บบู๊บก่อน อาจะไปชัดดี่ไปหน้าบ่เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเกี๊ยวข้าวดอบ่บมืองนีอันนี้นะฮะยาบรรทุกนะนี่นี่มันจะอ่อเลยนี่โอ้เออเอออะไรเยอะเยอะเออกินมากบ่แข็งมากแข็งมากเออนี่แกงคูนเออเอ้าอันนี้กระถากินไหมบ่ไหนก่ากินไหมบ่กินไหม ไม่แล้วเออค่อยคิดว่าไม้ประดุงใช่ดอกไม่แข็งคูนเนาะเออไม่แข็งคูนเออบ่อจักจักปีอย่างมดนี่เจ้าเจ้าแขวนี่บ้านหลังเลย่อนชอบชามือนดี๋ยวก็มดนี่ไดงบ่อจักจจะข้นกินดีนะขวดเดีเยวนี่เี๋ยก็มูคอหายมูคอหายมูคอกินหมดเลยเนาะกินหมดละบางคนแข่บ้างคน อืมนี่อืมฝันนึงทุกคนนีือเ่อืมนี่กินมดนี่อ๋อนีเออนีากพร้อมมากในผู้มีปูนปูนเชดบอขั้นขั้นบ่แควมากนี่เป็นไรมันส้มปากบ่มันยากยากเนาะเออเออคือคืขาชบยานี่ยนะเนาะเออคือขาชบยากินข้าวยาแลอันแค้ว เออออสันมักไฟมักม really ันเนาะเออมักไฟมักมันเออแมวมัาอยู่แล้วอือันนี้ทุกคนอันนี้มันเซ่ทุกคนเออตอนนี้น้ำยังไหลอยู่นะเซ่นีๆเท่าเฮามื่อวันนี้เฮากับสีข้ามเซ่ตอนนี้อันนี้นี่เห้เด็กน้อยออเ เในี่กว้างเตาดูทุกคนอ้ปุ่นกับอีบ้านหนึ่งนะ,ะเจ้าใส่เห่อข้ามพอคิดว่าสงหน้าฝนนี่น้ำอาจจะแตกแกว้งขึ้นมานะหัดแต่ว่าอาจจะโมโทมเพราะมงนี่สูงพ้องพุ่นต่ำโทมโทมท้องพุ่นดินมันไหลลงสงหน้าฝนไปมาเลยเฮื็ดเรื่องนี้ไปเฮหอดเรื่องเดิมทุกคนเลย เขาว่าประมาณบางศาล40ปีนี่เขาว่าได้แล,ล้วคือหลังนี้นะนี่ออนแต่เ so สามันแถวๆนี้เสามันเนี่ยขาเจ้าเอาไม้แบบเนื้อแข็งเลยนะอย่างเช่นไม้พวกไม้แดงบอหรือไม้ประดงน,นนะหรือว่าไม้ชิงชันนะเห็นรูอยู่ได้เป็นบ้านนังเดิมเป็นสลายทุกคนะอันนี้ขาเจ้ามีคอยอยู่แล้วขาเจ้าไปหน้าตื่นมาไปหน้าขามาละมาเลย รถกับเจ้านี่โอ้สะอ่อนแต่ท่วงมันนะขาดมันเหี่ย,ยวงไงบอกคือตีปอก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 อน,นี่นะบอกคือตีปอกปอกปอกอ๋อเวลาเจ้าเกี่ยวเข้านะเจ้าเอาตั๊กงมัดพร้อมเนาะอเออมันสบายมันสบายเน,ะนานะมัดเป็นอันค้างตัวเฟืองไว้เลยเนาะอเออฝนลงเกี่ยวเข้า เกี่ยวข้าแค่นะี้อยู่หน้าเคือบานตัวนี้ผนหับจางเกี่ยวบ้านทะเลว,วันวันละแสนอ๋อวันละแสนจะคนมันนี้นะเป็นตะมนนี่นะอ <laughs> พ่อท่งนี่นี่อัตราการเสี่ยงสูงที่จะฝนตกฝนก็เลยเอาโตอกมามัดเป็นกระดับนะบานกเก็นกระดับเลยมัดปุ๊บเลยไปขังตัวเฟืองนี่นี่น,นี่คือนี่นี่ ทิ้งไว้นี่นั่เดีเออนะนี่เข้าอันนี้นี่คือสีมันปดนะเวลา่นดำน,น,นี่ตัวนี้ะหากระซองอันนี้ผสกแล้วออจะค้นมือนนี่สิเจ้านะลายเ่าเนาะสีปลายผู้นี่อันนี้ผู้สาวบ่านี่นะ <c oughs> ผู้สาวนเนาะ สาวสาวบ้านบางผือเนาะไปบนี้ปไปเยสอืมบออัโชวงที่พ่นดำนคือสิมันก้าพ่นป่นเนาะนะตุกุกกับุกตุบวุกกับสุกออนี่เี๋ไปหาผู้สาวกันทุกคนอันนี้ผู้สาวเลยนะบ่ บ่บ่สูเจ้าไปได้เกี่ยวกลางคืนบ่อ๋อเกี่ยวกลางเว้นเนาะเกี่ยมมากจ้างเกี่ยวกลางคืนวันละแสนวันละร้อยกว่าบาทเลยเราเจ็บไปสิบาทนี่แหละเด้กเกี่ยวไหวเนาะสิเจ้าเนาะนะอ๋อเด้า เอามามาน Ain ําเนาะยานบ่ยานอันผู carry ้บ่าวมาแอนบ่นะเอามามาเฝ้าโอ้นี่ผู้สาวผู้สาวขี้อายเนาะเอ้ยนี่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 นะเป็นตะมลได้กับเจ้าน่ะน่ะอืม อ๋อมัดเป็นกระดับเลยเนาะเดี๋ยวยันฝนตกห้ามเนาะอืไปเดี๋ยวเม่นมือ่ระเทศนี่แม่นมือประเทศจีกี่ยวนะแม่นมือป่ะมาพูนป่ะเม่นหมดเนาะไปย่าเสร็จ้าวเมื่อก่อนบัดนี้ฉันพูดและกลุ่มทีมงานเอาทาอยู่เมื่อก่อนบัดนี้สองสี่ห้าโต ngô là 5 tổ nhập cái cây ăn ăn côn ngô rồi đấy hả mới mình tệ đấy mình đi đấy, <laughs> <ngô tế> đấy. <laughs> oh. đi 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 lấy mẹ đó mẹ nếu mình chìm khâu đây ơi ui tì đấy nhưng ngô tệ đấy เด็กเด็กโอ้โเด็กน้อยตีเนาะโอ้โหนี่อึบอุ๊บอุ๊บนี่เอ้านี่กำลังเกี่ยวข้าวทุกคนเอ้ยเกี่ยวข้าวนาะกันิได้แล้วบ่กันิได้แล้วหรือบอข้าดอกอันนี้เจ้าเดียวหรือคนเจ้านี่งครับสองเจ้าเนาะนี่ โซงนี้นี่อัตราการเสี่ยงสูงเลยโซงนี้นี่เพราะว่ายันฝนฟ้าลงทุกคนเพผนก็เลยเหตุไม่นี้มัดเป็นการกำน้อยนะเอ้าทุกคนหัวมือก่อนมทุกคนเลยทีมงานคอยถ่ายอยู่เอาโอเคแล้วทุกคนเนี่มันี้เพื่อนทีแก้กันลากสามข้ามน้ำตัวนี้ไปสองสามขั้นไปก้อนแล้วสองขั้นไปก้อนแล้วนี่น้ำกับแค่นั้นมันลงแล้วมันจะมันมือนอยู่สินะ แต่เลิกบปแห,งห้งนี่ยนะเพราะว่าคันคันนี้ก็จะมีพร้อมไปเลยนะในการใช้งานข้ามหนับบางทีงจะจับดักจับอย่างนั้นคันหนึ่งคันน้ำผัดจั๊กมันผัดตั้มๆโอเคบ<อ>้พร้อมยังพร้อมไปโอเคไปทุกคนเลยบันนี้ไปได้บันนี้ทุกคนเลยเมื่อบันนี้จบที่นี <c oughs> ่เฮ้ยเอ,อ้ องกันไปจ้องกันไปเ็ดจ้องกัน3ขั้นทุกคนเอ้ยไปึบทีมงานทุนท้าจะพูดเ็ดเ็ดึงบึงบึงโอเคโอเคไปเ็ดเดเดี๋ยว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 

ร้อยแบนี้คือว่าเส้นทางเส้นนี้มีรถไถบนได้มากทุกคนเพราะว่าน้ำมันลึกเลยพ่หดละในเดือนหน้าพมเดี๋ละละยวรถไถจะมาได้รถอีกกองจะมาได้เพราะฉะนั้นแล้วกู่บ้องรถคงคงอง้ายเพิ่นเนี่ยเก็จะมาทางนี้น้ำม,มันลุกในแล้วทุกคนเลยเอาจบทิปไ,ไ,ไปเ<ป>อ่อเวียดไปการเพิ่นนะไปสบายสักะท่านไปถวายเกื่อให้ป้าญี่ปุ่นละมาแล้วก็แวะนอนอีกคืนนึงทุกคนเลยแต่เก็บบรรยากาศให้ดูกพนเพิ่นเอาไปไปทุกคน